สวัสดีครับทุกคนผมแชมป์นะครับจากช่อง Champ เจาะสนามนะครับวันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์โปรแกรมกระชับมิตรสโมสรคู่ระหว่างบอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับฮีเบอร์เนียนนะครับทีมดังจากสกอตแลนด์ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับบอลจะเริ่มในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับเกมนี้แม้จะเป็นนัดกระชับมิตรนะครับแต่ละทีมก็ขนตัวจริงมาโชว์ของเพียบนะครับเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธฟอร์มหลังๆไม่น่าไว้วางใจนะครับแต่จังหวะเกมสวนกลับยังคงคมกริบนะครับแถมสถิติไม่เคยแพ้ฮีเบอร์เนียนมาก่อนเลยจากการเจอกันล่าสุดก็ถล่มไปสี่ประตูต่อศูนย์แบบไม่ไว้หน้าเลยนะครับทางฝั่งฮีเบอร์เนียนนะครับถึงจะลุกมันยิงกระจายนะครับแต่เกมรับยังมีช่องโหว่ให้เจาะตลอดนะครับโดนอาแจกกดไปหกเม็ดก็มีมาแล้วนะครับภาพรวมคืนนี้บอร์นมัธเหนือกว่าทั้งคุณภาพและผู้เล่นและเกมรับที่ดูนิ่งกว่าแต่ถ้าประมาทเมื่อไหร่นะครับฮีเบอร์เนียนก็พร้อมลงโทษทันทีแฟนบอลเตรียมมันได้เลยนะครับเพราะเกมนี้อาจจะมีประตูให้ลุ้นกันทุกครึ่งแน่นอนสำหรับเกมกระชับมิตรคืนนี้นะครับเชียร์บอร์นมัธดีกว่านะครับด้วยขุมกำลังที่แน่นกว่าและปัจจัยในบ้านนะครับและผลงานที่ชนะในการพบกันก่อนหน้านี้นะครับพวกเขามีโอกาสเบียดชนะสามประตูต่อสองได้อย่างสนุกอีกทั้งเกมน่าจะอัดแน่นไปด้วยประตูนะครับมีลุ้นสูง สองจุดห้า แน่นัดนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยใครที่อยากรับกลุ่มทีเด็ดบอลนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอท ดี เค เค ศูนย์ เจ็ด วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า